15:05 น.โดยประมาณนะครับกับ Thailand Connect นะฮะผมเสกสมแจ้งจิตและอาจารย์วิโรจน์อาลีนะครับต้อนรับคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางออนไลน์ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok นะครับฝากคุณผู้ชมกดแชร์กดไลค์ด้วยอาจารย์วิโรจน์อยู่กับผมที่นี่ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเสกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะคุณรัฐเพชรสุธีคุณณัฐฟี่คุณกัญญารัตน์คุณจิริสุดาคุณสศิธรคุณธนวรรณคุณปีเตอร์
นะ
โอ้โหนี่แฟนคลับอาจารย์ทั้งนั้นเลย
แฟนคลับมากันครบเลยนะฮะ
มากันครบนะมีคำถามก็พิมพ์กันเข้ามา
ครับสวัสดีทุกท่านได้ครับถามเข้ามาได้เลยนะฮะ
เรื่องที่เราต้องตามกันโอ้โหตั้งแต่เมื่อวาน
ครับผม
จนถึงวันนี้
กรณีชาวอิสราเอลถล่มปาย
<laughs> ถล่มไม่ใช่ไปแบบนั้นนะ
นะ
แต่เป็นการไปปรากฏตัว
ไปปรากฏตัวมีไปนักท่องเที่ยวเยอะว่างั้นนะฮะโอ้โหแต่ตัวเลขที่ออกมาตามกระแสข่าวตามโซเชียลนี่โอ้โหมัน
ตกใจนะอาจารย์
ตกใจบอกว่ามีตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลไปเที่ยวอยู่ในปายมากกว่าประชาชนชาวปายอีกอันนี้แบบ จริงๆอ่านแล้วก็เอ๊ะนิดนึงนะ ว่าแบบโอ้โหมาที 3-4 หมื่นเลยเหรอ
แต่ว่าล่าสุดทางตำรวจท่องเที่ยว ที่แม่ฮ่องสอนมีการชี้แจงมานิดหนึ่งที่ส่งให้อาจารย์ดูเหมือนกัน
ครับผม
คือทางตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยชี้แจงประชากรของอำเภอปายเนี่ยมีประมาณสัก 38,000 ตัวเลข
ครับผม
30,000 ของนักท่องเที่ยวอิสราเอลเนี่ย เป็นยอดที่แจ้งเข้าพักตามตม38คือง่ายๆเป็นยอดสะสมทั้งปี
ทั้งปีมา
ไม่ใช่เฉพาะวันหรือเดือนนี้
ใช่ฮะ
30,000 โอ้โหถ้าขนาดนั้นก็ทะลุทะลวง
นะฮะ นะฮะแล้วจากข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่อำเภอปายนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆในส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในอำเภอปายเนี่ยบอกว่าจะมีชาวอิสราเอลเดินทางมาท่องเที่ยวและพักอาศัยอยู่ในอำเภอปายประมาณ
ครับ
3-4 พันคนคือมันไม่เกินจากนี้
ครับ
นะครับ 30,000 นะไม่ใช่นะฮะก็คือมากันทีก็กลับมากันทีก็กลับนะฮะทีนี้ผมก็เข้าไปดูนะพี่เสกว่า ทำไม ชอบมาเมืองไทยกันสำหรับชาวอิสราเอลนะฮะในเว็บไซต์อิสราเอลเนี่ยนะครับก็ให้เหตุผลทั้งสิ้น6ข้อมูลด้วยกัน
อ่า
หนึ่งคือที่มาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหนุ่มสาวที่เพิ่งพ้นการเกณฑ์ทหาร
อ๋อ
และเขาจะมีวัฒนธรรมของการแก็ปเยียร์1ปีก่อนที่จะกลับเข้าไปสู่การทำงานและอื่นๆหรือจะไปเรียนต่อเนี่ย
อืม
ก็คือจะมาพักผ่อนและประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น destination อันดับหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าราคาไม่แพง
อืม
นะฮะสองก็คือกิจกรรมที่ชาวอิสราเอลชอบเมืองไทยมีครบ
เออ
นะฮะไม่ว่าจะเป็น backpacking แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องมีทั้งทะเล
อืม
มีทั้งเขา
อืม
คือมีครบเครื่องอะไรที่เขาไม่มีในกลางทะเลทรายเนี่ยบ้านเรามีหมด
อ่า ครับ
3ครับพิเศษเขาบอกว่าเป็น วัฒนธรรมไทยมันดึงดูด
อืม อืม
นะครับอยากให้เขาเข้ามาแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่เปิดรับ
อ่า
นะครับชาวยิว
อืม
ไม่ง่ายนะถ้าจะไปมาเลไปอินโดนี่
อ่าใช่ใช่ ใช่
อาจจะเข้าไม่ได้เลยนะฮะเดินทางมาง่ายนะครับมาถึงแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับวัฒนธรรมและที่สำคัญที่สุดก็คือคนไทยเนี่ยค่อนข้างต้อนรับขับสู้
ครับ ครับ
นะฮะสุดท้ายนะครับเขาก็บอกว่ามันมี community ก็คือว่ามันมีชุมชนชาวยิวอยู่ใน
อืม
เมืองไทยอยู่พอสมควร
ครับ
นะฮะเรื่องร้านอาหารเรื่องชาบัตอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะมีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่ามาแล้วสะดวกสบายที่สุด
ครับ
ราคาดีที่สุดและที่สำคัญที่เขาให้เหตุผลก็คือว่ามันมี infrastructure หรือมีโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ วัยรุ่นที่ยังอายุ
ครับ อืม
ไม่มากเงินยังไม่เยอะ
ครับ
นะครับแต่อยากมาท่องเที่ยวเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยก็ทำให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ดึงดูดการท่องเที่ยวจากชาวอิสราเอลเนี่ยมากที่สุด
อืมเพิ่มเติมข้อมูลจากอาจารย์นิดนึงนะฮะ
นะ
โบสถ์ยิวหรือว่าชาบักเนี่ยที่ไทยเนี่ยมีทั้งหมด7แห่งนะครับมีอยู่ที่เชียงใหม่ภูเก็ตสมุยพัทยาพะงันเพราะแล้วก็ที่กรุงเทพมหานคร
นะ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่า <laughs> ที่แม่ฮ่องสอนนี่
จะเป็นพื้นดินแดนพันธสัญญาอะไรนี่ก็ไม่ใช่นะฮะ
อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เดี๋ยวไปคุยกับผู้ว่าดีกว่าผู้ว่าแม่ฮ่องสอนเพราะว่าดูว่าพอข่าวออกไปโอ้โหผู้คนตกใจเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
นะ ได้ ครับผม นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวพูดคุยกับทางผู้ว่าเอกวิทย์มีเพียรฮะผู้ว่าแม่ฮ่องสอนครับผู้ว่าซูมเข้ามาฮะ มาแล้วสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ครับสวัสดีครับคุณเสกสมอาจารย์วิโรจน์ครับ
ครับ
ครับผมโอ้โห
เกิดอะไรขึ้นผู้ว่าครับทำไมตกอกตกใจขนาดนั้น
ต้องขออนุญาตนำเรียนครับว่าเนื่องจากกระแสข่าวที่ออกไปนะครับในเรื่องของตัวเลขแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่ดูมีจำนวนมากนะครับทำให้สังคมเกิดความตื่นตระหนกแล้วก็มีข้อสงสัยนะครับซึ่งอย่างที่ท่านพิธีกรได้มีการพูดคุยกันในเบื้องต้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับเรื่องของจำนวนประชากรของอำเภอปายมีอยู่ประมาณ 38,000 คน
อืม
ส่วนนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับก็เป็นตัวเลขสะสมทั้งปีอยู่ที่ประมาณ 30,000 คนครับ
อืมอืม
นะและเข้าใจว่ารองจากอังกฤษด้วยชาวอังกฤษนี้ไปเยอะกว่า
ครับ
นะฮะ
ครับ ผู้ว่าได้คุยกับนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลไหมฮะทำไมติดใจพื้นที่ปายหลายคนสงสัยเหมือนกัน
ครับผมหลังจากที่ได้มีกรณีความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอปายรวมถึงได้ไปดูที่ซาบัตนะครับเข้าไปตรวจสอบไปดูที่ซาบัตซึ่งผู้นำที่อยู่ที่ซาบัตเนี่ยเรียกว่าเรบบายนะครับเรบบายได้มีการพูดคุยสอบถามแล้วก็นำเยี่ยมชมนะครับ
อืม
สรุปว่าที่ นักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลมีความชื่นชอบอำเภอปายเนื่องจากว่าอย่างที่ท่านพิธีกรได้มีการบอกแล้วหนึ่งอากาศนะครับอากาศดีเย็นสบายแล้วก็เรื่องของวิถีชีวิตของชาวแม่ฮ่องสอนชาวอำเภอปายเนี่ยก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็สอดรับนะครับให้กับทางนักท่องเที่ยวได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนครับ
อืม
นะฮะแต่ว่าเห็นมีความกังวลเรื่องของการก่อเหตุผิดกฎหมายอันนี้มีการกล่าวเกินจริงไปไหมครับผมหรือว่ามีตามปกติโดยทั่วไป
ก็เมื่อนักท่องเที่ยวมีจำนวนมากนะครับก็ต้องมีทุกกลุ่มนะครับตั้งแต่วัยรุ่นจนกระทั่งถึงกลุ่มวัยกลางคนซึ่งที่ผ่านมาจะเห็นได้จากเรื่องของข่าวที่ปรากฏออกไปนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอล4ท่านนะครับได้ไปก่อเหตุความวุ่นวายที่โรงพยาบาลปายนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการดำเนินการบังคับใช้ตามกฎหมายนะครับซึ่งทางตม.นะครับตรวจคนเข้าเมืองรวมถึงทางตำรวจภูธร
อืม อืม
อำเภอปายเนี่ยก็ได้ดำเนินการเพิกถอนวีซ่าแล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมีจำนวนมากก็ต้องมีการ ก่อความประพฤติที่อาจจะไม่เรียบร้อยบ้างนะครับแต่เราก็ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นจริงจังครับ
นะ
ถ้าดูอย่างนี้เหมือนกับใช้ยาแรงเลยไหมฮะกรณีนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติเข้ามาเที่ยวบ้านเราแล้วไม่ปฏิบัติตามกติกาโดยเฉพาะในสถานที่ราชการแล้วก็โรงพยาบาลแบบนี้อันนี้เหมือนยาแรงที่แบบเฮ้ยต้องทำอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบอย่างนั้นเลยหรือเปล่าฮะ
ครับก็ถูกต้องครับเพราะว่าเราดูตามเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับว่าเ
อืม
อืม
ป็นความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนซึ่งผมก็ได้มีข้อสั่งการไปยังหน่วยงานความมั่นคงให้ใช้ดุลพินิจนะครับตั้งแต่มาตรการจากเบาไปหาหนักนะครับถ้าเกิดมีการดำเนินมีพฤติกรรมรุนแรงเนี่ยเราก็ต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดครับ
นะฮะกรณีที่ไปนี้มีนักท่องเที่ยวที่แบบตกค้าง overstay อะไรอย่างนี้เยอะไหมครับหรือส่วนใหญ่ก็คือมาท่องเที่ยวแล้วก็เดินทางออกจากพื้นที่ไป
Overstay จะไม่ค่อยมีครับจะเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็จะเดินทางกลับนะครับยกเว้นว่าจะมีบางส่วนที่อาจจะชื่นชอบของทางอำเภอปายก็อาจจะเดินทางออกนอกประเทศไปก่อนแล้วก็ถึงจะกลับเข้ามาอันนี้ก็คือเป็นความชื่นชอบในฐานะที่ทางอำเภอปายรวมถึงแม่ฮ่องสอนมีเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีมีเรื่องของอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับทำให้มีการเข้าพักนะครับใน
อืม
อำเภอปายเนี่ยอย่างต่อเนื่องครับ
อืม
ดูเหมือนว่าเขาจะชอบกิจกรรม ล่องห่วงยางไหมครับผู้ว่า <laughs> คือแม่ฮ่องสอนเหมือนกับว่าพอเป็นปลายปุ๊บเนี่ยคนจะมองภาพถึงนักท่องเที่ยวล่องห่วงยางคนส่วนใหญ่เข้ามาด้วยกิจกรรมนี้ด้วยไหมฮะ
มีหลายกิจกรรมครับทั้งเรื่องของการล่องห่วงยางก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความชื่นชอบนะครับก็อย่างที่ได้เรียนแล้วว่าเรื่องของอำเภอปายเนี่ยมีความเหมาะสมนะครับในช่วง
อืม
เช้ามืดรวมถึงกลางคืนที่จะมีอากาศเย็นสบายนะครับ
อืมอืมอืม
อืม
พอมาช่วงกลางวันเนี่ยก็จะอากาศเริ่มร้อนนิดนึงนักท่องเที่ยวก็จะมีกิจกรรมในการที่ไป ท่องเที่ยวกันโดยใช้การล่องห่วงยางนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางททท.นะครับรวมถึงทางตำรวจได้มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการแล้วนะครับในเรื่องของความเหมาะสมในการล่องห่วงยางทั้งเรื่องของการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรื่องของการแต่งกายให้มิดชิดรัดกุมครับตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสิ่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาอยู่ที่อำเภอปายครับ
ครับผู้ว่าฮะเรื่องที่หลายคนกังวลเหมือนกันว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะบางคนก็บอกว่ามาแย่งอาชีพคนไทยบ้างอะไรบ้างอันนี้ตรวจสอบแล้วเป็นยังไงบ้างฮะท่านผู้ว่าครับ
อันนี้ได้มีการดำเนินการครับเราก็ได้มีการประชุมนะครับต่อเนื่องแล้วก็ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยได้มีการเฝ้าติดตามระวังนะครับแล้วก็ได้มีการดำเนินการตามมาตรการทางกฎหมายนะครับที่ผ่านไปล่าสุดเช่นกันนะครับที่มีการเล่นดนตรีนะครับเล่นดนตรีเนี่ยก็ได้มีการจับกุมแล้วก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายครับทั้งไม่เฉพาะของ
อืม
ชาวอิสราเอลเท่านั้นนะครับที่มีสัญชาติอื่นนะครับอย่างบราซิลอย่างไอริสเนี่ยก็ดำเนินการตามกฎหมายเช่นกันครับ
นะฮะโดยทั่วไปแล้วงานผิดกฎหมายส่วนใหญ่ที่ทำจะเป็นงานแบบไหนฮะ
งานผิดกฎหมายเนี่ยเท่าที่ตรวจสอบนี่ยังไม่มีนะครับที่เจอล่าสุดก็คือเป็นการเล่นดนตรีนะครับเพราะว่า
อืม อ่า
สถานบันเทิงต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีนักดนตรีมาอาจจะมาอยู่ ในพื้นที่แล้วก็อยากจะมีการร่วมสนุกนะครับแล้วก็พอผู้ประกอบการเห็นว่ามีความสามารถก็อาจจะใช้ช่องทางในการที่จะมาให้เล่นดนตรีนะครับตรงนี้เราก็มีการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการตามมาตรการตามกฎหมายครับ
นะฮะกรณีอาชญากรรมอื่นๆล่ะครับท่านผู้ว่ามี อะไรที่เป็นน่ากังวลไหมครับผม
อาชญากรรมอื่นๆเนี่ยไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับยกเว้นมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องของคดีอุกฉกรรจ์เรื่องของลักวิ่งชิงปล้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องของชาวต่างชาตินะครับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาดำเนินการในพื้นที่ครับยังไม่มีมาตรการยังไม่มีเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความรุนแรงวุ่นวายครับ
อืม
ครับคือถ้ามองในมุมของคนพื้นที่เนี่ยแน่นอนว่าต่างชาติมาเนี่ยเงินมันก็จะสะพัดในพื้นที่
ครับผม
ทีนี้ท่านได้มีการพูดคุยกับทางผู้ประกอบการหรือว่าทางหอการค้าหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดว่าเอ้ยไหนๆก็เข้ามาแล้วเนี่ยคือถ้าสมมติจะเอาเงินมาอยู่ในประเทศไทยก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันอันนี้พูดคุยกันยังไงไหมฮะ
ได้มีการพูดคุยครับเรื่องของความสมดุลนะครับเรื่องของนักท่องเที่ยวกับการสร้างรายได้ให้เกิดกับพื้นที่ชุมชนนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็น รายได้หลักของทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับไม่เฉพาะทางอำเภอปายเท่านั้นแต่ว่าในหลายๆอำเภอหลายๆสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเสน่ห์ของแม่ฮ่องสอนที่ต้องการให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อเป็นการสร้างรายได้แต่อย่างไรก็ดีนะครับเรื่องของการสร้างความสงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในสังคมก็เป็นส่วนสำคัญเช่นกันนะครับเราได้มีการพูดคุยทั้งในส่วนภาคเอกชนผู้ประกอบการนะครับทั้งเรื่องของผู้ประกอบการรถเช่าเรื่องของทางร้านค้าร้านอาหารนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆเรามีทีมท่องเที่ยว plus ของแม่ฮ่องสอนนะครับจะมีทางตำรวจท่องเที่ยวมีทางททท.มีทางการท่องเที่ยวและกีฬานะครับของแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นทีมนะครับเข้าไปลงพื้นที่พูดคุยทางผู้ประกอบการ ในส่วนต่างๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องโดยตลอดครับ
ครับท่านนะพื้นที่อำเภออื่นๆมีตรวจพบนักท่องเที่ยวลักษณะแบบนี้เยอะไหมฮะที่หมายถึงว่าต่างชาติเข้าไปอยู่แบบเฮ้ยอยู่กันค่อนข้างเยอะนอกจากที่ปายทั้งแม่เสลียงมีที่อื่นด้วยไหมฮะ
ที่อื่นจะไม่มีครับเพราะว่าส่วนหนึ่งอย่างที่ท่านพิธีกรได้มีการพูดในเบื้องต้นก็คือเรื่องของทางโบสถ์ยิวก็คือซาบัตเนี่ย
อ๋อ
ถือว่าเป็นสถานที่ที่ทางชาวอิสราเอลนะครับใช้เป็น
อืม
พื้นที่ในการพบปะในการสวดนะฮะในสิ่งที่ทางแต่ละศาสนานับถือแล้วก็ใช้ในการร่วมรับทานอาหารร่วมกันนะครับทุกวันศุกร์วันเสาร์เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของชาวอิสราเอลเนี่ยค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นช่วงการเดินทางไปแล้วกลับนะครับแต่ว่าที่จะอยู่ในค้างคืนค้างแรมเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่อำเภอปายครับ
อืมเพราะว่ามีชาบัตอยู่ที่ปายด้วย
แม่ฮ่องสอนเนี่ย คนต่างชาติที่ผมเห็นนะฮะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบแม่ฮ่องสอนและชอบไปเที่ยว
ครับผม
คือแม่ฮ่องสอนเป็นภูเขา
ครับ
แล้วจะเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่
อ๋อ แต่ละ
อันนี้กังวลไหมฮะคือเราไม่ได้กลัวต่างชาติจะมาชนเรานะเรากลัวเราคนไทยที่จะไปชนต่างชาติ
นักท่องเที่ยวชอบอยู่แล้ว
ครับ นี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราได้มีการ กำหนดเป็นมาตรการนะครับในการที่จะสืบสวนย้อนกลับนะครับถ้าหาก
อืม
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับทางตำรวจนะครับก็ต้องไปสืบสวนย้อนขึ้นมาว่า ร้านไหนที่ให้เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ถูกต้องหรือไม่นะครับมีใบขับขี่ใบอนุญาตต่างๆเนี่ยนะครับได้มีการดำเนินการถูกต้องหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการสืบสวนย้อนกลับแล้วก็จะไปดำเนินการกับทางร้านค้านะครับที่
อืม
อืม
ให้มีการเช่ามอเตอร์ไซค์ครับ
ครับไหนๆก็คุยเรื่องนี้แล้วท่านผู้ว่าขออนุญาตอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน มองการคาดการณ์ความเติบโต ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนยังไงบ้างฮะ
การเติบโตต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องของเศรษฐกิจของแม่ฮ่องสอนเนื่องจากมีสภาพพื้นที่เป็นป่าประมาณ 85% นะครับเรื่องของการที่จะ ใช้การประกอบอาชีพอื่นๆเนี่ยก็จะมีจำนวนน้อยเรื่องของทางเกษตรกรรมพื้นที่ราบมีน้อยเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับก็มีน้อยมากเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวที่ต้องเป็นรายได้หลักของทางพี่น้องในพื้นที่ซึ่งแม่ฮ่องสอนก็จะมีจุดหลักๆอยู่ประมาณ3โซนใหญ่ๆนะครับถ้าได้มีการติดตามก็คือโซนด้านเหนือก็คือทางอำเภอปายนะครับ
อืม อืม
แล้วก็จะมาที่ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ลงไปด้านใต้ก็คือที่อำเภอแม่เสรียงนะครับตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ทางแม่น้ำสารวินแม่น้ำเมยทางนั้นนะครับ
อืม อืม อืมอืม
นะอย่างนี้ต้องช่วยกันสนับสนุนให้คนไทยไปเที่ยวด้วย
นะ
นะฮะน่าไป
น่าสนใจอ่ะ
เพราะในความรู้สึกของคนกรุงเทพเราไปเชียงใหม่เชียงรายก็จอดละ
ครับ
แม่น่าไปจริงๆแม่ฮ่องสอน
ท่านผู้ว่าอยากฝากอะไรถึง คนทั่วไปไหมหลายคนกังวลเหมือนกันพอเรื่องนี้ออกมา
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าอำเภอปายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่กระแสข่าวออกไปนะครับ
อืม
ในบางครั้งเนี่ยกระแสข่าวอาจจะมีความคลาดเคลื่อนบ้างนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงสภาพของในพื้นที่นะครับ รวมถึงทางส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ
อืม
ก็ได้มีความพยายามที่จะดำเนินการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวมถึงเมื่อมีกระแสข่าวออกมาก็มีความห่วงใยจากผู้บัญชาทุกระดับนะครับ
อืม
ตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็รวมถึงทางหลายๆฝ่ายนะครับด้านความมั่นคงก็ต้องมีการพูดคุยสอบถามแล้วก็กำชับนะครับให้ทางจังหวัดได้มีการดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ให้เกิดความสงบเรียบร้อยมากที่สุดครับ
ครับผมไม่มีมาตรการอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมครับก็ดูแลกันไปตามปกติเหมือนเดิม
ก็จะมีมาตรการที่ได้พูดคุยกันไว้ครับก็คือจะให้แต่ละส่วนที่รับผิดชอบนะครับในแต่ละเรื่องเนี่ยเข้าไปดูแลติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับในเรื่องของประเด็นต่างๆที่อาจจะก่อให้เกิดความไม่สบายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรเรื่องของกิจกรรมสันทนาการเรื่องของการที่จะดูเรื่องของความสงบเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ให้มีการดำเนินการโดยตลอดแล้วก็ให้มีการรายงานกันเป็นระยะระยะครับ
อืม ครับผม
ท่านผู้ว่าฮะมีคุณผู้ชมรับชมผ่านทางออนไลน์ฝากถามมาว่าสมาคมยิวสร้างโบสถ์แล้วห้ามคนไทยเข้าอันนี้จริงเท็จแค่ไหนฮะ
ไม่ได้ห้ามครับก็คือพร้อมที่จะให้คนไทยที่มีความสงสัยเข้าไปนะครับอันนี้อย่างที่ผมได้เรียนแล้ววันนั้นผมก็ได้มี การเดินทางเข้าไปใน ของโบสถ์ยิวนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องขออนุญาตนำเรียนว่าบางทีการสร้างขึ้นมาก็เป็นเรื่องของความ
อืม ศาสนา
ห่วงใยในความปลอดภัยของประชาชนชาวอิสราเอลเองนะครับเรื่องของกำแพงที่อาจจะดูมิดชิดรวมถึงการที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับเรื่องของเหตุต่างๆที่อาจจะไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นได้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทางโบสถ์ยิวเนี่ยพร้อมนะครับที่จะให้ทางส่วนราชการรวมถึงท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถที่จะไปชมได้ครับนี่ผมได้เข้าไปแล้วผมยืนยันได้ด้วยตัวเองครับ
อืม อืม
ครับผม
จากนี้จะเพิ่มเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงเราไปร่วมอำนวยความสะดวกและร่วม ไหนๆคนก็สงสัยหรือกังวลอะไรอันนี้เหมือนคล้ายๆตรวจร่วมยังไงบ้างไหมฮะ
อ๋อก็มีครับก็มีครับก็จะมีการดำเนินการในเรื่องของการดำเนินงานนะครับในที่ มีการทำกิจกรรมต่างๆจะมีคนของทางส่วนราชการที่รับผิดชอบเนี่ยจะเข้าไปดูนะครับ
อืม อืมอืมอืม
นะ
อ่ะ
ได้ครับ
แจ้งได้ขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับท่านว่าครับขอบพระคุณมากนะครับ
คุณท่านผู้ว่านะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
โอ้โห
ครับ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 
ครับ
นะกระจ่างเลยทีเนี้ย
อ่ะ ชัดเจน
นะฮะแต่ผมเข้าใจอย่างนี้พิเศษคือตัวชาบัตที่ว่าเนี่ยมันเป็นร้านอาหารด้วยผมว่าเข้าไปในร้านอาหารแล้วไม่มีปัญหาที่ข้าวสารเนี่ยมีร้านอาหารอิสราเอลผมชอบไปทาน
ครับ
ได้แต่ว่าเวลาในช่วงที่เขามีการประกอบศาสนกิจอีกด้านหนึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะ
ศาสนกิจ คือจริงๆแล้วอันนี้ต้องบอกเลยไม่ใช่เฉพาะของชาวยิว
ปิดนิดหนึ่ง ของมุสลิมก็เป็น
คน ศาสนาคริสต์ตอนผมอยู่จันทบุรีอาจารย์
อ่า ที่โบสถ์อย่างเงี้ย
เวลาเขา ทำพิธีของเขาอะศาสนาของเขาอะ เขาจะขอคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาของเขาเข้าไปอันนี้เราต้องเคารพกัน
ไม่เข้าไป ครับผม ครับผม
เพราะว่าอย่างของเราเราอยู่ศาสนาพุทธใครเข้าก็ได้ <laughs> เราเสรีเต็มที่ไงแต่พอดี บางศาสนาเนี่ยเราต้องเข้าใจเขาเขาก็มีข้อจำกัดอย่างศาสนาอิสลามเนี่ยเวลาคุณจะเข้ามัสยิดเนี่ย คุณไปในพิธี ที่เขาจะประกอบพิธีกรรมเนี่ยคุณก็ต้องถอดรองเท้านะ
ใช่ถอดรองเท้าต้องล้างเนื้อล้างตัวเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับ
เออ ใช่ อัน นี้ต้องบอกเลยว่าต้องเคารพกัน
ต้องขออนุญาตว่ามันมีข้อจำกัดทางวัฒนธรรมบางอย่างอ่ะก็ให้เข้าใจกัน
อืม อืม ใช่ ครับ
ครับผม
คือ จริงๆเขาไม่ได้อยากปิดหรอกผมเชื่อ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราอ่ะต้องทำความเข้าใจและเรียนรู้วัฒนธรรมของกันและกันก่อน
ครับ
อย่างที่บอก <laughs> เราอยู่เมืองไทย
นะสบาย
<laughs> สบาย
เขาก็ชอบมาอยู่เมืองไทยเพราะเขาสบายเหมือนกันพี่เสก
<laughs> ใช่ ขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกยังไม่ถูกจับนะเอาจริง
ใช่ไหม
เพราะอะไร
ได้ทั้งนั้น
เพราะเราถือว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยว
ใช่ใช่
อืม
นะฮะ
อันเนี้ย
โอ้ enjoy ดูภาพแฟมเมื่อสักครู่นี้ก็คือเยอะจริงๆนะครับแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเราน่าจะมองมันในทางบวกนะพี่เสก
เออ ครับ
ว่านี่ก็เป็นสิ่งที่
อืม
เป็นจุดเด่น
ครับ
นะครับของการท่องเที่ยวไทยจุดเด่นของคนไทยที่ทำให้สำหรับคนอิสราเอลไปไหนมาไหนลำบากโหพี่
อืม อืมใช่
ขนาดสายการบินเขาว่ายังลำบากเลยเอลอะ
อืมใช่
ไปกันต้องจอดไกลที่สุดทุกอย่างต้องเข้มงวดนู่นนี่
เออ
จะมาประเทศไปประเทศไหนเขาก็กังวลเรื่องการก่อการร้ายแต่มาเมืองไทยเนี่ยผมเห็นบางทีเจอที่
อืม
ผมขายของอยู่เนี่ยก็มากันเดินกันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเต็มไปหมดแล้วเขาดูเหมือนสะดวกสบายใจไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย
ผมว่า น่าจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่คราวที่แล้วที่มันมีเกิดเหตุในโรงพยาบาล
ครับผม
และพอระบุเป็นชาวอิสราเอลทุกคนก็ตกใจ
นะ
เฮ้ยมาก่อเหตุอะไรในบ้านเราขนาดนี้คือด้วยความทุกคนมองอิสราเอลเป็นแบบอย่างที่เห็น
ครับผม
ทุกคนก็เลยกลัว
นะเรื่องข่าวระหว่างประเทศเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
อืม เอานะแต่
นะ
เชื่อเหอะ คือถ้ามันเกิดเหตุจริงๆอ่ะ อย่างที่ผู้ว่าบอก เกิดเหตุในโรงพยาบาลขับออกเลย
ครับผม
แล้วนี่ขึ้นแบ็คลิสต์เลยห้ามเข้า
ครับผม
มาตรการมันมีอ่ะแต่ว่าถ้าจะให้ไปใช้แบบ
มี
คนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วอยู่ๆเราจะไปเอามาตรการที่แบบเฮ้ยคนประเทศนี้มาต้องแข่งไม่มันก็ไม่ได้อะ
ครับผม ไปโดนเขาไปด้วยอะไรเงี้ย ครับผม
ภาพรวมท่องเที่ยว เออ
ดีครับดีนะฮะก็เป็นตลาดใหม่นะพี่เสกเราไม่ค่อยนึกถึง
อืม เราเพิ่งรู้นะ
คือผมอยู่ธรรมศาสตร์เนี่ยผมขับรถผ่าน
เพิ่งรู้
ข้าวสารเนี่ยตอนนี้มันแทบจะกลายเป็นเมืองยิวไปแล้วเราเห็นการเปลี่ยนแปลงมาสัก
ครับ อืม อืม
พักหนึ่งแล้ว
ครับ
สมัยผมเรียนนี่มีร้านอาหารอยู่ร้านเดียวก็ค่อนข้างเป็นที่ที่คนเขาชอบไปกันคือชาวยิวเวลามาเที่ยวเขาต้องแวะมากินมาเที่ยวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนหลังนี่มีกันเยอะเลย
ครับ อืม
นะครับผมก็ทั้งเกณฑ์ทหารเสร็จมาท่องเที่ยวแต่พอเท่าที่ผมดูเป็นเยาวชนซะเยอะ
ครับ
และส่วนหนึ่งที่เริ่มเห็นมากขึ้นเรื่อยๆคือมากันเป็นครอบครัว
อืม
นะครับแบบพ่อแม่ลูกแล้ววิธีการแต่งตัวรู้เลยเป็นพวกชอบชีวิต adventure มาก
คือด้วยความที่ว่าเป็นปายอะเมื่อก่อนคนไทยจะชอบไปเที่ยวเพราะอากาศ
ชอบไป
มันชิลอ่ะอาจารย์
มันใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยไอ้ความชิลอากาศความสบายทุกอย่างเนี่ยต่างชาติเขาก็ชอบนะ
เขาก็ชอบเหมือนกัน
แล้วต่างชาติก็ชอบเที่ยวแบบนี้มีอีกที่หนึ่งที่ให้ไปดูหมู่บ้านเมืองคองที่เชียงดาว
ใช่ครับ ครับผม
ไปดูได้เลยเนี่ย
เต็มเลยไหมพี่
มันไม่เต็มอาจารย์แต่ว่าคือเกสต์เฮาส์อ่ะ
อ่าฮะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติ
เต็มเต็มเลยเต็ม
เต็มอ่ะ แล้วเขาชอบความสบายคือเมืองคองอาจจะเป็นเมืองที่แบบ คุณเข้าไปปุ๊บแล้วคุณต้องอยู่ที่นั่นเลยกินอยู่ใช้ชีวิตในการเดินเป็นหลักซึ่งต่างชาติจะชอบเดิน
อ่า ครับผม ครับผม
แล้วถ้าไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะเห็นเลยว่าต่างชาติส่วนใหญ่ น้อยมากที่จะขับมอเตอร์ไซค์ยกเว้นข้ามระหว่างอำเภอไกลๆ
ครับผม จะข้ามอำเภอกันครับผม
จะใช้เดินเป็นหลัก
ครับ
โอ้โหแล้วเขาเดินเที่ยวป่าเดินเที่ยววัดเดินเที่ยว
อำเภอรู้ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวมากกว่าเราอีก
หลายอย่าง ใช่นะอยากให้มองบางทีวิกฤตอาจจะเป็นโอกาสสำหรับคนในพื้นที่อ่ะ
นะ นะ ใช่แล้วก็ลองดูนะครับกรณีต้องยอมรับว่าออกมานี้เป็น fake news นะครับอันนี้ก็อยากให้ช่วยกันรู้เท่าทันแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางจังหวัดด้วยก็รีบออกมา ตอบรับมาชี้แจงนะครับเพื่อความชัดเจนในเรื่องนี้
ชี้แจง ครับก็อย่างที่ผู้ว่าบอกไปฮะล่าสุดนะครับทาง คุณมาริศเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนายก ก็บอกว่าไม่เป็นความจริงกรณีเรื่องของฟรีวีซ่าเพราะคนพาดพิงไปถึงฟรีวีซ่า
ครับผม
กรณีฟรีวีซ่า60วันให้กับนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเนี่ยเป็นไปตามระบบนะครับซึ่งนายกก็มอบหมายให้คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบซึ่งตอนที่นายกอยู่สงขลาครม.สัญจรนายกให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
อืม ครับผม
นายกบอกว่าเรื่องของกรณีชาวอิสราเอลที่อยู่ที่ปายเนี่ย แล้วก็ติดป้ายประกาศห้ามคนไทยเข้าพื้นที่เนี่ยอาจทำให้ประชาชนเกิดความไม่พอใจและบานปลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศ
อืม
ตรวจสอบแล้วไม่เป็นความจริง
อืม
นะครับตามที่เป็นข่าวสัปดาห์หน้าคุณอนุทินจะลงพื้นที่ไป
อ่ะ เดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปนะฮะ ครับ
นี่นะฮะใจเย็นใจเย็น <laughs>
<laughs>
อ่ะก็เดี๋ยวรอดูจริงๆไม่ใช่ที่ปายที่เดียวนะนักท่องเที่ยวอ่ะถ้าไปดูฝั่งตะวันออกก็มี
ครับผม มีโอ้โหฝั่งใต้พี่สมุยเนี่ยเต็ม
นี่
ไปสมุยนี่ชาวอิสราเอลเต็ม
อาจารย์ไปดูเนี่ยที่จันทบุรี มีทั้งผู้ประกอบการแล้วนักธุรกิจชาวจีนไปลงทุนที่นั่นเต็มไปหมด
เต็มไปหมดเลย ครับผม
เกือบเป็นเมืองของเขาอ่ะ
<laughs> ครับ
แล้วคือแต่ละจังหวัดมันจะมี
มีความโดดเด่นมี
พื้นที่เฉพาะมีความโดดเด่นที่คนต่างชาติเขาเลือกไป
ครับ
เนี่ยอย่างที่บอกให้ไปดูแถวระยองพัทยาเนี่ย
นะ ที่จันทร์นะ
เครื่องบินสายการบินบินตรงมาลงที่นั่นอ่ะ
โอ้บินมาตอนนี้อินเดียเต็มเลยพัทยาเนี่ยนะฮะ
เต็มอ่ะ นั่นแหละฮะแล้วคนชอบ
นะคนไทยก็งงนะชอบนอนที่หาดกัน <laughs> ไม่ยอมกลับไปนอนโรงแรมอะไรเงี้ย
ใช่ไหม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีข่าว
ใช่ฮะมีภาพหลุดออกมาใช่ไหมก็เขาก็ enjoy ธรรมชาติในลักษณะแบบนี้นะเพราะว่าที่อินเดียผมว่า
อืม อืม
จุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มันสะดวกสบายในลักษณะแบบนี้ไม่มี
อืม
ที่เป็นแหล่งทะเลสวยๆแบบบ้านเราเนี่ยเท่าที่ผมเคยไปมีกัว
ครับ
ที่หนึ่ง
อืม
นะครับ
ครับก็ไม่เป็นไรกลัวกันได้นะครับแต่ว่าต้องมีสตินิดนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกระทบเรื่องการท่องเที่ยวด้วย
ครับผม
นะครับเราไม่ได้ห้ามแต่ว่าคือแบบใช้วิจารณญาณนิด
นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับผม
นึงนะครับมันจะได้แบบแหมเงินกำลังเข้าประเทศอ่ะ
ครับผมช่วงนี้เครื่องยนต์สำคัญด้วย
<laughs> นะฮะ นะครับก็หมดเวลาของ
ครับ
Thailand Connect แล้วนะฮะวันนี้ผมกับอาจารย์วิโรจน์ลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ